กลับมาอยู่กับเรา สาม คนนะคะ กระแตพลอยและก็มิ้นท์ในสวัสดีอาเซียน พลัส ค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่กันที่จีนนะคะ พาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องราวในวงการเกมกันหน่อย
ใช่ค่ะ เพราะว่าล่าสุดในรัฐบาลจีนเขาเพิ่งประกาศกฎหมายใหม่ในการสั่งห้ามเด็ก สิบแปด ปีเนี่ยไม่ให้เล่นเกมเกิน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เรื่องนี้หลายคนมองว่ากระทบต่ออุตสาหกรรมเกมของจีนแน่นอน โดยเฉพาะกีฬาเกมหรือว่า อีสปอร์ต ที่เป็นอุตสาหกรรมที่ทำรายได้เข้าจีนมหาศาลเลยทีเดียว เรื่องนี้คนในวงการ อีสปอร์ต ของจีนเขามองกันยังไง ไปติดตามพร้อมกันค่ะ
การออกกฎหมายควบคุมการเล่นเกมของจีนที่ห้ามไม่ให้ผู้เยาว์อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เล่นวิดีโอเกมออนไลน์ในวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี ให้เล่นได้เพียงวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ระหว่างเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา หรือก็คือเด็กๆเหล่านี้จะเล่นเกมได้ราว สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้น นโยบายนี้เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากวัยรุ่นชาวจีนจำนวนมากที่ชื่นชอบการเล่นเกมโดยเฉพาะเกมกีฬา อีสปอร์ต ซึ่งต้องยอมรับว่าจีนถือเป็นตลาด อีสปอร์ต ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีทีมนักกีฬาราว ห้าพัน ทีมจากทั่วประเทศ แถมผู้เล่น อีสปอร์ต มืออาชีพที่มีฝีมือการเล่นยอดเยี่ยม ก็มักจะมีจุดเริ่มต้นในการฝึกฝนตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น คือตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีไปจนถึง สิบแปด ปี และพวกเขาก็ต้องการช่วงเวลาในการฝึกซ้อม
因为电竞它其实它载体是游戏嘛，在游戏本身的话，呃，普通人他不了解的话，他可能会觉得，呃，电竞就是一群人在沉迷游戏，在，在呃打电脑啊，打电打电子游戏这样子的。但其实电竞它本身它所比赛它所带来一些呃竞技精神是是永不言弃的，是大家都会去争取的。
ด้านผู้บริหารของสโมสร อีสปอร์ต ขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของจีนกล่าวว่า กฎใหม่นี้จะทำให้คนที่มีพรสวรรค์จำนวนมาก พลาดการค้นพบเส้นทางสู่อาชีพนักกีฬา อีสปอร์ต เพราะพวกเขาต้องการการฝึกฝนอย่างหนักเพื่อไปสู่จุดนั้น เหมือนกับชางไคเฟิง นักกีฬา อีสปอร์ต วัย สิบเก้า ปีคนนี้ เขาต้องใช้เวลาราว สิบห้า ชั่วโมงต่อวัน ในการเล่นเกม Arena of Valor หนึ่งในเกมที่มีการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติ ภายในภูมิภาคเอเชียประจำทุกปี เขาบอกว่าตัวเองจำเป็นต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการฝึกซ้อมเทคนิคการเล่นร่วมกับเพื่อนในทีม เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันให้มีประสิทธิภาพ
坚持打职业是因为想要更获得更多人的认可，不论是对我自己本身的认可，还是对打职业这种这种道路的认可，对我来说都是一种动力。因为我们作为职业选手，为了成为职业选手，都会付出很多的努力，会牺牲掉自己的很多的休息时间，去更好的提升自己。
ไม่เพียงทำลายโอกาสที่เยาวชนจะกลายเป็นผู้เล่นมืออาชีพ กฎหมายนี้ยังบ่อนทำลายธุรกิจขนาดใหญ่ของ อีสปอร์ต ในประเทศจีน ซึ่งการแข่งขัน อีสปอร์ต มักจะเล่นในสนามกีฬาที่ใช้เทคโนโลยีระดับสูง และมีการถ่ายทอดสดออนไลน์ไปทั่วประเทศหรือทั่วโลก ตามรายงานของ People's Daily ของรัฐบาลจีน คาดว่าแฟนกีฬา อีสปอร์ต ของจีนมีมากกว่า สี่ร้อย ล้านคน ในขณะที่ตลาด อีสปอร์ต ในประเทศมีมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด พันล้านหยวนในปีที่แล้ว ขณะที่ทางการจีนเองก็ยังไม่ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าจะรับมือผลกระทบที่มีต่ออุตสาหกรรม อีสปอร์ต อย่างไร แต่หลายคนเชื่อว่าพวกเขาน่าจะมีช่องทางในการละเว้นกฎนี้ต่อนักกีฬา อีสปอร์ต รุ่นเยาว์บางคนที่มีความสามารถและพรสวรรค์ที่โดดเด่นอย่างแน่นอน